ามาเคสสติวันนี้สั้นๆยายชื่อนางเดียนนินขาวเสียชีวิตเมื่ออายุ77ปีมีอาชีพทำนาทำไร่รับจ้างเก็บหอยปูปลาทำอาหารยายมีลูก6คนลูกคนโตของยายเป็นแม่ของลูกผู้เขียนเรื่องราวเมื่อยายแยกทางกับตายายก็มาอยู่บ้านลูกคนโต ยายมาช่วยเลี้ยงหลานช่วยขายของยายเป็นคนกินเหล้าเวลากินเหล้าพอกลุ่มกลุ่มก็จะบน่นจากคนไม่ค่อยพูดก็จะพูดเยอะขึ้นเป็นไงสุราร,บ,ราบางครั้งปากบ่นไปกับทำงานบ้านไปเพราะยายเป็นคนขยันและสะอาดอยายมีท็ทีดีให้คนเช่าขุดบอ่อพรอย ลูกสาวคนที่ห้าจะเป็นผู้ดูแลเก็บเงินแล้วยายก็โดนโกงลูกสาวของยายไปเบิกเช็คแล้วก็ไม่ยอมเงินให้ยายยายไปโทรงเงินก็ไม่ยอมให้จึงโกรธลูกคนนี้มากและไม่ยอมพูดด้วยเลยวันหนึ่งยายกินเหล้าแล้วก็เดินหกล้มข้อเท้าหักจากนั้นร่างกายก็ไม่ค่อยแข็งแรงก่อนยายจะเสียทานอะไรไม่ได้เลยพอทานเข้าไปก็จะอาเจียนออกมาหมด มีอาการสู้ผอบไม่มีแรงยายพักอยู่ที่บ้านของแม่ก่อนที่ยายจะเสียแม่ก็จะดับไฟฟ้าในบ้านหมดเลยแล้วจุดเทียนลูกสาวของยายคนที่สองก็จะสวดมนต์ให้ยายฟังตลอดลูกก็นั่งมองยายเห็นมือยายปัดไปมาปัดไปปัดมาพอสามเพิงสุดท้ายก็เสียชีวิต ช่วงทยายียชีวิตทุกคนในบ้านจะได้ยินเสียงขวดในครัวล้ม<อ>เหมือนคนเดินชนแล้วก็ได้ยินเสียงถอดกลอนประตูค,ครัวเพื่อจะออกไปนอกบ้านเสียงเงียบเดินไปดูทุกอย่างก็เป,เป็นปกติขวดไม่มีล้มรประตูไม่ได้เปิดออกคือหลังจากท่านสิ้นแล้ว,วลูกจะรักและผูกพันกับยายมากเพราะยายเลี้ยงลูกตั้งแต่เกิด ยายเป็นคนช่วยชีวิตลูกเพราะลูกเกิดมาก็ปากแหว่งไปไดานโว่กินนมไม่ได้ท่านก็นหาวิธีช่วยชีวิตคือตัดรูหัวนมให้ใหญ่กว่าปกติลูกก็เลยได้กินนมลูกได้ทาส,สัญญกรรมมาสองครั้งคือตอนเด็กและตอนโตตอนเด็ก,ดกลูกจะโดนล้อเลียนตลอดรเรื่องพูดไม่ชัดลูกก็ไม่ชอบเลยบางครั้งก็โกรธคนที่มาล้อเลียนแล้วก็ด่าลขบไปด้วย ลูกเคยมีความคิดว่าทำไมลูกจึงเกิดมาไม่เหมือนคนปกติทั่วไปปัจจุบันนี้ไม่มีความคิดแล้วไม่มีความคิดชนิดแล้วเพราะเป็นนักเรียนอนุบาลฟันในฟันวิทยาร,รู้แล้วว่ากฎแห่งกรรมมีจริงค,รคำถามคือทำไมมือของยายปัดไปมาและเสียงที่ขวดล้มและเสียงถอดกรอนประตูยายเป็นคนเดินชนขวดและเปิดประตูใช่หรือไม่สองตอนที่ลาโลกไปยายอยู่ที่ไหนครับปัจจุบันนี้ยายอยู่ที่ไหน ยายกับลูกสาวคนที่ห้าของยายเขาทากรรมอะไรกันมาก่อนยายเสียชีวิตทำไมยายทานอาหารไม่ได้อาจียอหมดยายกับลูกในอดีตในชาติเคยเป็นอะไรกันมาก่อนหรือคะในชาตินี้ถึงรักและผูกพันกันแล้วก็ยังช่วยชีวิตให้กินนมด้วยบุญที่ลูกที่ทำทุกๆบุญที่วพระธรรมกายลูกที่ส่วนบุญส่วนกุศลได้ให้ยายยายได้รับหรือเปล่าคะยายทําบุญซื้อที่ดินสร้างวัดพระธรรมกาย่ากถิ่พระป่าหลานหลาลูกสาวคนณตของยายสร้างองค์พระให้ยายหนึ่งองค์ บุพกรรมใดดีกชาติของลูกลูกทำกรรมอะไรไว้ชาตินี้ถึงเกิดมาปากแหว่งต้องทำสัญญกรรมถึงสองครั้งคนที่ล้อเรียนลูกลูกก็เคยไปล้อเรียนเขาใช่หรือเปล่าคะลูกอยากทราบว่าพ่อจะไปเกิดเป็นหัวหน้าภูม,มิเทวายอยู่ที่เหมืองพลอยที่ตะบ,บนตกพร,รมตอนนี้พ่อ,อยังอยู่ที่ไหนหรือเปล่าคะตอนที่ลูกไปเหมืองพลอยเอาบุญไปฝากพ่อพ่อรับรู้หรือเปล่าคะและบุญที่แม่ทําลูกๆทําอุทิศส่วนบุญส,ส่วนกุศลไปให้พ่อ รมทั้งบุญที่ถวายบ้านพร้อมที่ดินที่ตำบลตะพรมพ่อได้รับทุกๆบุญหรือเปล่าคะนี่ก็เป็นคําถามยอ่อๆต่อไปนี้ก็เป็นเรื่องฝันในฝันที่เป็นตุเป็นตะกันยายเดียนนิมขาวตายเจ็ดสิบเจ็ดปีที่ยายเอามือปัดไปปัดมานะ่ะเพราะยายเห็นยม,มทูตมารออยู่แล้วยม,มทูตนั่งทำท่าจะฉุดไปเลยเลยเอามือปัด ยมาทูติตัวดำๆผิวดำหนุ่งยักษ์รังสีแดงจำได้ไหมจำได้ครับมาจากยมโลกท่านตายเพราะว่าหมดอายุไขมีชื่ออยู่ในบัญชีแล้วพอถึงเวลาก็มาก็ตายเขาก็มารับตัวไปที่ได้ยินเสียงชนขวดล้มและเปิดกลอนประตู เพราะยมทูตก,กำลังพาตัวไป<อ>แต่ยายน่ะขัดขืน<อ>เลยร้องตะโกนให้ลูกๆหลานๆช่วย<อ>แต่ไม่มีใครได้ยินทั้งกบพยายามทำให้มันเกิดเสียง<อ>ชนนน่นชนนี่จึงได้ยินเสียงดังนั้น<อ><อ>ยมทูตสองคนคออยู่หน้าบ้านสิษมารับในบ้านนะเพียงคนเดียว<อ><อ>ส่วนยายส่วนที่ลูกสวดมน ให้ยายฟังกันก่อนตายนั่นนะยายไม่ได้ยินเสียงสวมดมนต์แล้วตอนนั้นนะ<อ>เพราะว่าไม่ได้เตรียมพร้อมที่จะตายกำลังเตรียมต่อสู้กับยม,มทูตปัดไปปัดมานั่นแหละตายแล้วก็ไปยมโมลกเมื่อพญยายมราชให้ตรวจดูบัญชีบุญบาปแล้วก็ได้พิพากษาให้ิดถูกกรอกน้ำทองแดงร้อนในยมโลกก่อนเพราะกรรมดื่มสุรา แต่ก็ได้รับรถยานผ่นโทษจากบุญที่ลูกหลานอุทิศไปให้ไม่ฉะนั้นจะต้องไปมหานรกแต่เพราะบุญนั้นจึงฉุดมาแค่ยม,มโลกโเพราะอาจินกรรมที่ดื่มสุราที่จะไปมหานรกนั่นแหละส่วนกรรมอื่นก็มีปานาติบาตก็รอคิวอยู่ภายหลังจากพ้นจากกรรมสุราแล้วเมื่อไปยม,มโลก กายท่านไม่ใหญ่โตเท่ากับผู้ที่อยู่ในมหานรกรแต่ว่าผมแล้วก็ถูกเจ้าหน้าที่ในยมโลกเอากระบวยตักน้ำทองแดงจากหม้อโลหะร้อนร้อนและก็จับยายนอนหงายอ้าป,ปากกรอกลงไปขัดขืนก็ไม่ได้ทุกทรมานมากถูกกรอกจนตายตายแล้วก็ฟื้น เป็นอย่างนี้นับครั้งไม่ทูนที่ก่อนตายยายรับประทานอาหารไม่ได้อาเจียนทุกครั้งเพราะกรรมสุราและปาณาติบาตจายายกับลูกสาวคนที่ห้ามีกรรมกันก็ในอดีตเป็นกรรมของยายเองนั่นแหละเคยขโมยและโกงเงินของแม่เมก่อนๆใช่จะไปโกรธเขาเลยนึกว่าให้อภัยไปแล้วก็แล้วกันไปจะได้จบเวรจบกรรมกัน ยายกับลูกที่ส่งเคสซาดี้มาผูกพันรักกันมากก็เพราะเคยเกิดเป็นแม่ลูกกันแน่ดี oh. และช่วยแม่ทำมาหากิน s right. <S โดยชอบวางเบ็ดตกปลาบ่อยๆเป็นอาชินกรรม oh. เบ็ดก็ไปเกี่ยวปากปลาเวลาปลาดิ้นไปดิ้นมาก็ทำให้ปลาน้ำปากแหว่ง oh. กรรมนั้นก็เลยส่งผลให้ปากแหว่งแล้วก็ทำให้ชาตินี้นี่ ดีไม่ดีแล้วก็อายุจะไม่ยืนถึง75็ด้านะลูกนะเพราะการรมปานาติบาต่ะมันตามมาแต่ก็มีวิธีแก้ให้ทำทุกๆบุญแล้วก็อุทิศส่วนกุศลไมให้สรรพสัตว์ที่เราเคยฆ่าเขาให้ทำบ่อยๆก็จะทำให้กรรมนั้นบรรเทาเบาบ,าบางลงไปแล้วก็บุญพิเศษที่ควรทำคือปล่อยปลาบ่อยๆ ก็จะช่วยได้สทิตสำคัญที่สุดก็คือต้องปฏิบัติธรรมให้ได้เข้าถึงวัฏธรรมกายบุญปัจจุบันก็จะได้ช่วยให้ยืดอายุต่อไปเนี่ยได้อีกนะัลูกนะหนักก็เป็นเบาเบาก็จะหายถ้าตายก็ไปดีส่วนพ่อก็ยังอยู่ที่เดิมและผูกพันอยู่กับที่ตรงนั้นดังไม่ได้ไปไหนแต่ก็ได้รับบุญทุกบุญที่อุทิศไปให้จ้า สภาพก็ดีขึ้นไปเรื่อยๆแต่ก็ยังอยู่ที่ตรงนั้นแหละกรรมบานอธิบาตตกปลาได้บางลงไปแล้วสำหรับลูกที่ส่งเคสตี้มานะอันนี้แถมจึงสามารถทำสัญญกรรมตกแต่งได้จ้า<อ>พอที่ใครๆเขาเห็นแล้วไม่มีอารมณ์จะมาล้อเรียนอีกเพการาะกรรมมันบางลงกรรมในอดีตเนื่องจากบุญในปัจจุบันที่ทำเอาไว้ อีกประการหนึ่งก็มีวจีกรรมคือในอดีตชาติชาติหนึ่งชอบพูดคำหยาบไม่พูดจาไพเราะพระชาตินั้นน่ะไปเกิดในตระกูลที่ยากจนเพราะไม่ได้ทำทานมาหรือทำมาน้อยมากอะไรไปเกิดในตระกูลที่ยากจนต้องหาช้ากินข้ามได้หาผักปลาไปขายในตลาด ซึ่งภาษาในตลาดกรบสารพัดทั้งด่าก,กันบ้างประชดประชันกันบ้างพูดให้เจ็บใจบ้างอะไรในทํานองนี้โตก็ทําอย่างนั้นมาเขาทำไงก็ทำํำกรรมนั้นก็เลยส่งผลมาร่วมด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยชาินี้ต้องพูดคําละเอียดนะลูกนะคําที่ไพเราะที่ตรงที่จริงเนี่ยได้มีประโยชน์โดยให้ชักชวนคนมาทําความดีบ่อย กรรมนี้ก็จะหมดสิ้นไปนี่ก็เป็นเคสดตี้โดยย่อ